อันเรื่องเจ้านายเออ
เจ้านายใครมาถามเรื่องความสัมพันธ์กับสถานะกับเรายังไงคะนิยามเนี่ย
ยังยังไงเหรอคะหมายถึงกับเจ้านายใช่ไหมคะ
เออ
อ่า
ก็ ก็นายก็เป็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทก็เหมือนเหมือนที่นายก็ก็พูดกับหลายๆคนหนูเชื่อว่าก็ เราได้ ได้เล่นซีรีส์ด้วยกันใช่ไหมคะในฉลาดเกมโกงแล้วก็ได้มีโอกาสทำโปรเจกต์ด้วยกันต่อก็คือช่วงแปะหัวใจเมื่อปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตั้งแต่แปะหัวใจก็ เหมือน จริงๆเหมือนได้ได้ทำความรู้จักเขาใหม่แล้วก็เพิ่งรู้ว่าจริงๆก็มีหลายๆอย่างที่เออคล้ายกันนะ
อืม
หรือแบบเพื่อนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจริงๆเหมือนได้เพื่อนอีกคนเพิ่มมาค่ะแล้วก็ที่ผ่านมาก็เลยกลายเป็นว่าหลายๆครั้งเราก็ปรึกษาเขา เหมือนสลับกันปรึกษากัน
จากวันนั้นมันพัฒนาขึ้นแม่ลูกหลายคนแบบสงสาร
พิเศษที่สุด
จะถามว่าเป็นแฟนกันเหรอ
ค่ะ
อะแบบ
แฟนไหม
เออ
ไม่เป็นกันไหมเหรอคะ
แฟนไหม
เออ
ถ้าถามว่าเป็นแฟนกันมันจะแรงไปหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อหนูเข้าใจนะหนูคิดว่าหลายๆคนอาจจะคิดใช่ไหม
เออ
จริงๆหนูเอาเอาจริงๆส่วนตัวไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ขนาดนั้นค่ะเพราะว่ามันเหมือนเราเรารู้ดีว่าเราเหมือนเป็นวัยรุ่นแล้วเราก็ทำงานตรงนี้อะเนาะเราก็รู้ว่า อืมเราอยากใช้เวลาคิดให้ดีแล้วค่อยๆเรียนรู้กันจริงๆว่าว่าแบบเออเป็นยังไงตั้งแต่แบบแค่กับการเป็นเพื่อนอะ แบบไลฟ์สไตล์มันเข้ากันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วที่ดูดูมันแบบการกระทำเขามันคือเพื่อนไหมแบบการกระทำต่างๆการดูแลใจใส่อะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ยัง
มากกว่าเพื่อนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีเอ๊ะไหม
มีเอไหมเราอะเอไหม
เนี่ยพี่ฟังพี่ยังเอ๊ะเลย
อ๋อเหรอคะ คือมันก็ตอนแรกไม่ได้คิดแต่ว่าพอเหมือนมันมันเริ่มหนูว่ามันด้วยกระแสที่แบบมันจิ้นมาตั้งแต่เพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มมีที่แบบ
อ่าใช่
เอ๊ะหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วเอของเราคือยังไง
แล้ววันนี้สิ่งที่เราเอ๊ะเราได้คำตอบยังคะลูก
ก็ยังไม่ได้มีชัดเจนขนาดนั้นนะคะแต่ว่า ก็เป็นหนูว่าเหมือนความสัมพันธ์มันเราเราเรามีความใจใจอะเหมือนวัยรุ่นวัยรุ่นที่แบบเราไม่ได้คิดจะมาแบบเอ้ยยังไงอะไรขนาดนั้น
อ่า
เอาไม่แล้วใจเราบอกตัวเองว่ายังไง
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใจของเราบอกตัวเองว่า
อะไรนะคะ
ใจเราบอกตัวเองว่ายัง
ยังไง
บอกตัวเองว่ายังไงเหรอคะก็หนูคือหนูเป็นคนแมนแมนก็จริงแต่ว่าหนูรู้สึกว่าอะไรพวกนี้คือเรา เรารอให้เราแบบ เราเราไม่อยากไปอยู่ดีไปถามเขาเลยอย่างเงี้ยมันจั๊กจี้นิดนึงค่ะ
อ่ะคือต้องรอให้เขาพูดบอกตอบก่อนถ้าพูดก่อนหรือยังไงอยู่ใน
จริงๆก็ไม่ไม่เชิงอะค่ะเพราะว่า เขาเรียกว่าไงมันมันมีความเป็นเพื่อนกันสูงมากๆค่ะ
อืมอืม
มันเป็น feel อยากรู้แต่ไม่อยากถามอย่างนี้ไหมครับ
อ่า
โอ้ย
อุ้ย
เป็นชื่ออันนี้เป็นชื่อเพลงหรือว่าอะไร
เออ
อ่า
feel นั้นหรือเปล่า feel นั้น
เออ
ตัวเองหรือใคร
หรือเปล่า
ค่ะก็
นู่น
อยากรู้แต่ไม่อยากถามเหรอคะ
หมายถึงตัวเองเหรอ
อืมหรือกลัวคำตอบ
กลัวคำตอบด้วย
คือมันรู้กันอยู่แล้วปะ
เออ
เออใจใจสองคนรู้กันอยู่แล้ว
คือมันรู้กันอยู่แล้วแต่แค่ต่างฝ่ายต่างยังไม่พูดอะไรเงี้ย
คือจะว่าไงอะหนูว่าแบบ สำหรับตัวหนูด้วยหนูแบบ คือไม่เราไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้นด้วยค่ะเพราะว่า
อืม
หนูรู้สึกว่ามันเราเราไม่ได้อยากไปมีความสัมพันธ์ตอนนี้ด้วย ไม่ว่าจะกับใครก็ตาม
แล้วแล้วถ้าอย่างนี้ด้วยความ
จริงๆจริงๆเหมือนจูเน่กลัวอะไรบางอย่างกลัวการเปลี่ยนแปลงถ้าเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นแฟน
คือหนูชอบเอาตรงๆหนูชอบทำงานมากตอนนี้ค่ะ
อา
แล้วก็แบบเต็มที่กับงานสุดๆเลยอยาก
อ๋อ
ยังไม่อยากมีความรัก
อ่า
เกิดเลย
จะว่างั้นก็ไม่เชิงคือเหมือนหมายถึงว่ามันต่างกันนะคะ การที่เราแบบเรามีความรู้สึกดีๆ กับการอยู่ในความสัมพันธ์มันมันต่างกันเนาะเราก็เลยรู้สึกว่า
อา
เอออะไรจะเกิดมันก็มันก็เกิดแต่ว่าตอนนี้เราแบบเราโฟกัสกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเรามาก
แต่ตอนนี้เรา
แต่พอย้อนกลับไปนาทีที่หนึ่งอ่ะเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันโฟหมดเหมือนกันทุกอย่าง
ๆค่ะ
ความชอบเหมือนกันทุกอย่างไปด้วยกันได้
เออ
มันก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้น
ไลฟ์สไตล์เดียวกัน
อา
หรอก เพราะว่ามันเริ่มกันมาด้วยความเป็นเพื่อนอย่างที่บอกว่าเป็นเพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา
อ่ะแล้วถ้าจะติดมาจากเพื่อนเป็นแฟนนี่พี่ถามชาวบ้าน
เออ
ชาวบ้านถาม
ถามชาวบ้าน
ถ้าเราไม่ดูอะไรเลยเราเอาความรู้สึกตัวเราเอง
เออ ใช่ ถามใจตัวเองอะว่าเออ
เพื่อนเป็นแฟน
ตรงนี้เราติดมาถ้ามันเป็นโมเมนต์อย่างเงี้ย
เพื่อนจากเพื่อนเป็นแฟนโอเคไหม
ไม่ไม่ไม่เคยไม่ได้คิดอ่ะเอาจริง
อืม เอาจริง ๆปกติคนปกติเขา
และ
ท ทั่วไปก็ต้องคิดนะ
อืม
<chuckles>
พวกพี่อะคิด
ๆหนูไม่ปกติ
ว่าพี่อะว่าพี่อะคิด
ไม่เอ๊ะ แต่ที่บอกว่าเราบอกว่ามีความเอ๊ะในแบบเอ้ยการที่เขามาอะไรอย่างเงี้ยเราอะเอ๊ะในยังไงคะเขาดูแลดีหรือยังไงคะ
เออ
อะไรคือเอ๊ะ
ไป
เออ
ไม่หรอกก็คือคนมันก็จิ้นกันอะไรอย่างงี้
อ่า
ที่อา
มากกว่าค่ะที่ทำให้แบบ เอ๊ะ เราเริ่มเรากันเองเหมือน get ไหมคะคนที่เป็นเพื่อนกันมาแบบผู้ชายผู้หญิงอ่ะเราไม่ได้คิดอะไรจนวันที่พอมันมีคนมาจิ้นกัน
อา
มันก็จะเริ่มแบบ
อ๋อ
เอ๊ะ
เออมองหน้าแล้วก็เออ
เอ๊ะ หรือเราจะมาคิดกันดีอา
สรุปนะ
แค่มองแค่
เราเริ่ม เริ่ม เริ่มตั้งคำถามเลย
ก็คือแค่มองหน้าแต่ยังไม่ได้เอ่ยว่าตกลงแล้วคือยังไงคือเอ๊ะ
เป็นแฟน
เออ
กัน
เออ
เดี๋ยวจะไม่ได้รับฝาก
จริงๆเหมือนจะว่าไงดีอ่ะหนูหนูหนูว่าทั้งตัวหนูเองและทั้งตัวเขาตอนนี้มันเหมือนมีอะไรหลายๆอย่างให้โฟกัสใน
อา
อ๋
ชีวิตที่มันใหญ่กว่า
อ๋อ
อ
มากๆค่ะเอาตรงๆนะคะ
อา
เออ
เพราะว่าอย่างของเขาเท่าที่หนูเท่าที่หนูทราบนะก็คือเขาก็ตอนนี้เขากลับไปเรียนต่อแล้วก็
ก็เลยมอง
อืม
โฟกัสกับการเรียนมากๆส่วนเราเราก็มีโปรเจกต์หนังมา
อา
อืม
ทั้งปีเลยอะค่ะก็เลยจริงๆเราก็เออเป็นแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้ามันจะเกิดขึ้นหรืออะไรเราก็ไม่ได้ไปรีบหรือว่าจะไปถามหาอะไรเพราะว่าเราอะเป็นวัยรุ่นที่มีความฝันและเราต้องการจะแบบคว้าโอกาสที่เราได้ในการทำงานตอนนี้ให้ให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ทุกวันนี้พูดคุยกันบ่อยขนาดไหน?
บ่อยขนาดไหนอะคะก็เพื่อนอะก็มีอะไรแบบเวลาเรามีอะไรเราก็ทักไปถาม
ก็ก็ก็ยกก็ยกหูยกหูหากันตลอดเวลา
ใช่ใช่
แสดงถ้าวันนี้ถ้าลื่นไหลจากเพื่อนไปเป็นแฟนแล้วก็ไม่ติดใช่ไหม
ลื่นไหล
ลื่นไหลไม่เป็น
<laughs> ตีกับ
ลื่นไหล
ศัพท์ใหม่นะ
ไหลด้วยเหรอ
ไหลได้
ตอนนี้กำลังมาลื่นไหล
เล่นไหลได้
จังหวัดลื่นไหล
ไม่รู้
ไม่
อ่า
<laughs>
อ่ะ
เออ
ไม่รู้ค่ะ
สรุปสรุปสรุปสถานะไปเลยลูกว่าตอนนี้จูเน่กับเจ้านายคือ
อา ก็คือ
ส่วนใหญ่แล้วนายก็ก็เป็นเป็นเพื่อนกันค่ะ
เออ
จูเน่รู้ไหมว่าจูจูจูเน่รู้ไหมว่าเรื่องจูเน่จะได้สร้างหนังเรื่องต่อจากพี่พลอย
แต่
ทำไมอะคะ
เพราะว่าเรื่องเหมือนกันเลยเนี่ยเรื่องเราก็สร้างหนังได้นะเนี่ย
อ๋อพี่พลอยก็มีอีกหนัง
เออ
อ
เหมือนกัน
ก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
าก็ตี
นี่ก็ได้อีกเรื่อง
ตามไม่ทัน
แล้ว
นึงนะเนี่ย
ละ
ถ้าระหว่างนี้ต่างฝ่ายต่างมีคนใหม่คนอื่นเข้ามาล่ะเรา
อา
คือ เป็นเพื่อนกันแล้วเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรในชีวิตเขาค่ะ
อา
เอาตรงๆหมายถึงว่า
เออ อันเนี้ยชัด
อาอะไร
เออมันไม่มีสิทธิ์อะไรอ่ะคือ
กันใน ในในชีวิต อาแล้วแต่เลย
แล้วแล้วหนูหนูเป็นคนรักอิสระมากหนูเป็น
เออ
อา
คนแบบอย่างที่บอกหนูชอบทำงานหนูหนู hang out กับเพื่อนหลายสังคมมากๆแล้วหนูก็เชื่อว่าเขาเองก็เหมือนกันคือมีเพื่อนที่ไทยมีเพื่อนที่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเราเราเลยแบบ เออทำอะไรทำเรา support กันมากกว่าว่าแบบ
อืม
อา
เออคุณทำเพลงเรามาทำหนังโอเคเราคอยแบบเป็นกำลังใจให้นะ
ได้
อ่ะแล้วถ้าเรามองเรื่องความรักวันนี้มองยังไงในมุมของเราเองเลยอ่ะณอายุวันเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
มองความรักยังไง
มองความรักยังไงหรอก็คงเป็นหนูว่าด้วยหน้าที่การงานเราอาจจะไม่ได้มองกันอยู่ใน in relationship ที่ที่จริงจังขนาดนั้นค่ะอาจจะเป็นความรู้สึกดีๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่ามัน encourage ให้เรารู้สึกว่าเราชอบเราเราชอบตัวเองเราเรามีกำลังใจในการที่จะทำงานแล้วก็มีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อไปบนโลกใบนี้ทำตามความฝันเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า
โอเค